สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Dead by Daylight กับฆาตกรคาเนกิ สำหรับวันนี้ผมก็จะเล่นเจ้าตัวละครตัวนี้เป็นสายพุ่งไล่ตามเซอร์ มากกว่ากัดคอเซอร์ เนื่องจากว่าแอนิเมชันในการกัดคอเซอร์มันค่อนข้างที่จะแสดงนานกว่าตัวละครนี้จะเลิกโวยวายเสร็จ เซอร์เขาก็ฉีกถึงดาวอังคารแล้ว ซึ่งถามว่ากัดคอเซอร์มันเก่งไหม มันเก่ง และมัน combo กับ add-on หลายๆ add-on ได้ดีเลย แต่สำหรับวันนี้ผมจะไม่ทำแบบนั้น สำหรับเซต perk และ add-on ที่ผมจะเล่นในวันนี้ก็จะมีตามนี้เลยนะครับ สำหรับ add-on แรกนะครับก็จะเป็น add-on โซ่ขาด ที่เมื่อเราไม่ได้อยู่ในฐานะเกรี้ยวกราด cooldown skill การพุ่งของเราก็จะลดลง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยสำหรับ add-on ต่อมานะครับก็จะเป็นกาแฟสด ที่จะทำให้ความเร็วในการพุ่งของเราเพิ่มขึ้นอีก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ และสำหรับ perk แรกนะครับก็จะเป็นอำมหิตฉับไว ที่หลังจากเราโจมตีผู้รอดชีวิต ตัวละครของเราก็จะวิ่งเร็วขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลานาน สิบ วินาทีสำหรับ perk ต่อมานะครับก็จะเป็นความหวาดกลัวติดเชื้อ ที่หลังจากเราตีผู้รอดชีวิตให้ล้มลงได้ ผู้รอดชีวิตที่อยู่ในรัศมีความน่ากลัวของเราก็จะกรีดร้องและก็เผยตำแหน่งให้เราเห็นเป็นเวลานาน หก วินาที perk ต่อมาก็จะเป็นความกลัวหลอนที่ เมื่อมีผู้รอดชีวิตที่อยู่ในรัศมีความน่ากลัวของเรามองทางเรา ผู้รอดชีวิตคนนั้นก็จะกรีดร้องและเผยออร่าให้เราเห็นเป็นเวลานาน สอง วินาที และสำหรับ perk สุดท้ายนะครับก็จะเป็นเสียงเพียกจากท้องทะเล ที่หลังจากเราทำความเสียหายเครื่องปั่นไฟแล้ว เครื่องปั่นไฟเครื่องนั้นก็จะถูกไฮไลท์เป็นสีเหลือง และทำให้ความคืบหน้าของเครื่องปั่นไฟเครื่องนั้น ลดลงด้วยความเร็ว หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของความเร็วปกติ อีกทั้งหากมีผู้รอดชีวิตมาซ่อมแซมเครื่องปั่นไฟเครื่องนั้น และกด skill check ได้ไม่ perfect เครื่องปั่นไฟเครื่องนั้นก็จะส่งเสียงแจ้งเตือนมาให้เรารู้ เพราะงั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปหาห้องกันดีกว่า Let's go กระท่อมโลหิต อืม เกิดมุมนี้ มีโอกาสสูงที่เธอจะเกิดโซนบ้านเล็กไง เดี๋ยวพังไม้ตรง บ้านใหญ่บ้านนี่ก่อนเนี่ย แล้วก็ พุ่งมานี่เลย น่าจะเกิดรวมบ้านเล็กอะ อืม มา โหเต็มเลย เอ้า พับไม้บ้านเล็กแบบนี้ สวยสิ จะทึบกันก่อน วิ่งไปไหนละ เจอแล้ว อยู่ดีๆหาย เป็นไปไม่ได้ เนี่ยเข้าตู้อะ อาจจะเอ๋ <laughs> มาเข้าบ้านเล็กด่วนๆ จะโดนด่าอีกปะเนี่ย <laughs> ช่วงนี้ยิ่งโดนด่าแฮกบ่อยอยู่ ลอยมาทางนี้ เจอแล้ว เฮ้ย อ่า ดักมา หลงเฉย ไปไหน เห็นหน้าต่าง กระทืบเครื่องก่อนเหมือนเห็นเงาขาใครแป๊บๆๆฝั่งนี้ มาทางนี้ เอ้า เจอกันอีกแล้ว ว่าจะเปลี่ยนเป้าหมาย เฮ้ย มีพับด้วย พับมา ตรงนี้มีไม้ไม่พับ ตรงหน้าต่างก่อน ล้มมา กลับไปปั่นบ้านเล็กสินะ โอเค ตรงดิ่งกลับมาเลย เจอตำแหน่งคนตรงนี้หนึ่งคน จะไล่หรือปล่อย เอาคนปั่นดีกว่านะ กระทืบไว้ มาร์คเครื่องก่อน แล้วก็กลับมาดูคนช่วยกันสิ จะอยู่หรือฉีก เอ้า เจอตรงนี้เฉย รีเบคก้า ขอดึงแผลก่อน มาทางนี้ โอเค อยู่ไกลโย มาไม่ทันหรอก แล้วก็มาเครื่องนี้ มาทางนี้แล้ว <laughs> ต่อหน้าต่อตา เอ้ย พับไม้ อืม มันเกินไปนะบางที พับมา เออ คนนี้ลกแล้ว <laughs> ไปช่วยกันแล้ว ปล่อยไปก่อน ทำอะไรไม่ถูกนะคนนี้ เจอจังหวะพลาดไปทีเดียว หาจริง จังหวะนั้นนะ เฮ้ยมันจะไม่กัด อ่าไม่เป็นไร อ่ะตีสิบแผลเล็กไปก่อน มันไม่มีอะไรให้เล่นก็ยังจะวนอยู่ เฮ้ยวนแถวนี้อยู่ กดสเตลไปไหนแล้วตัวหายไปเลย ปล่อยก่อนแล้วกันโดนเครื่อง เราสามพุ่งไว้พุ่งง่ายเลย ออกซ้ายหรือขวาออกหลังมาทางนี้โอเค ลอยเข้าบันเล็กเป็นเม็กโทมัส อันนี้เบรกแตก โดดมา เฮ้ยไม่โดนเฉย ไปไหน วนรอบยาว เพลงอย่าเพิ่งดับสิ เฮ้ยติด เดี๋ยวตักหน้ามาตรงนี้ มีสวนกลับ ใช่ไหมไม่ใช่ มั่วอีกอะ เหมือนตีเปิดแผลก่อนแล้วก็ ไหลมาหาเครื่อง เนี่ยเครื่องดับคนเผลออย่างเงี้ย ของดีเลย ไปไหนแล้ว เสียงจ้อแจ๊ะจ้อแจ๊ะอยู่ ตัวนี้มีไม้ไม่พับโดดหน้าต่างจริงก่อน พับไม้มาไม่พับด้วยจิกจักหรอก แต่ไม้ตัวนี้ก็ถือว่าดี ทีนี้มันก็ไม่มีอะไรให้เล่นละ ยกเว้นไม้เสก ยี่มา นี่เขาโดน ตรงนู้นเห็นคน โดนล่าคนตรงนี้โอเค เอ้า ตัวไม่ไหลใช่งั้น รีเบคก้า ตรงบนทางนี้ แมนก็ทั้งวัน เคฉีก เสกไม้มา พับมา ไม่ไม่พับว่ะ ขี้หลอกไอ้ ทำไมเป็นคนขี้หลอกแบบเนี้ย กดกันตันมา แล้วเรายัดเลย ไปทางไหน ด้านหน้านี่ก็เหมือนจะ ไม่มีอะไรให้เล่นดีๆแล้วมั้ง เฮ้ย มีไม้อยู่ ตรงนั้นสองสามคนเลย อุ้ย เอาเสร็จ เหลือเครื่องเดียวแล้ว แต่ละเครื่องนี่มัน โอ้ห่างเลย กระทืบไปก่อนนะกัน เผลอไม่ได้ <laughs> เผลอแป๊บๆนี่เครื่องใกล้ติดหลายเครื่องเลย เอ้ยทำไมพุ่งไม่ไปอะ มีเก้าเก้าไว้ด้วย แต่ก็เจ็บใหม่อยู่ดีอะ ปวด โอ้โห ของเล่นเยอะจริง แล้วก็มาดักคนที่จะไปช่วย เหมือนเห็นคนนะ โซนไว้ก่อน เครื่องนี้ยังไม่มีคนปั่น คนนี้ก็ ตายเลยใช่ปะ ไม่ตายก็ปางตายคนเนี้ย เฮ้ยวิ่งรอบยาว ไปติดร่อง ไปทางไหน มีจุดให้เล่นอยู่จุดหนึ่ง ทับมาไม้ ชีก็ไม่มีที่ให้เล่นแล้ว อยู่เว้นบ้านใหญ่เนี่ย ปั่นตรงนู้นโอเค ทันไหมเนี่ย พูดตรงนี้พูดได้เยอะ ไปที่ตรงนี้ ตรงนั้นปั่นสอง ตรงนี้ก็ได้เยอะ กระทืบไปก่อน รีเบคก้าไปไหน พับไม้ไม้ไม่พับ หน้าต่างเอาไงโดดไหม กลับไปซ้ำแล้ว ตายยากมา <laughs> กับนิ่งเลย ตรงนี้มีคน แต่ไม่ได้อยู่ตรงนี้ในตู้อะ ไม่ใช่ เอาอะไรมาอยู่ก่อน อย่างนั้นนะตรงเนี้ยมี จับได้เยอะด้วย ตัดคนไปได้แล้วสองคน เกมนี้ก็ได้อยู่ เป็นคนเจ็บ โดดมาไหม โดดจริงเฉย การที่เราไม่เจอคน งั้นก็อยู่เครื่องนู้นเหมือนเดิมอะ เจอแล้ว มา เอาไงเน็ก เอ้า คนนี้นิ่งอะ เอางั้นก็ไล่ต่อเลย ออกมาทางไหน ตรงนี้ ก็ดักหน้ามาทางนี้ จ๊ะเอ๋ ไอโยนดิ โอเคพอได้เจอมันเนียนซอกนี้จะบ้าตาย หาตั้งนาน แล้วมันกดอับดอนออกก็ไม่ได้ โอ้โห ค้นหา สิบกว่านาทีแล้ว มันเนียนอยู่ด้านบน โรงเรียนประถมเลย เราเกิดด้านล่าง พร้อมกับ buff speed ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็วิ่งไถขึ้นมาก่อนเลย แต่ก่อนขึ้นไปก็แวะเก็บของหน่อย ตัวนี้มีเอาเจอคน ไงไงออกไหนออกไหน วิ่งมาเจอใช่ <laughs> ตรงนี้มีไม้พับไหมไม่พับด้วย งกไว้ใช้ตาหน้า คนที่มีคน มันก็วิ่งขึ้นมาเลย ไปไหนละ หลังเป็นโนซิไม่มี คงวิ่งมาโซนนี้มั้ง โซนนี้มีไหมไม่มี ด้านล่างเครื่องค่อนข้างเงียบเลย เอ้า เจอใครเนี่ย วิ่งเจอคนเรื่อยๆเลยแฮะ ไปไหน โดดหน้าต่าง โดดกลับมาทางนี้ เดี๋ยวแกล้งได้คนนั้นต่อแล้วก็ โวกกลับมาตี เอาไง คนไม่ดีโดนขังไง ตรงนู้นตรงนู้นโอเค กระทืบเครื่องก่อน แล้วก็แคว้นมา เจอตำแหน่งคนแล้ว เป็นรีเบคก้าแถมเจ็บด้วย จัดว่าแจม มาห้องสมุดลงด้านล่าง ด้านล่างด้านหน้านี้ก็เห็นคนปั่นไหม มาห้องนี้จริงเด็ วนจริงเด็ โยนไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวมันก็ได้ยาวเรื่องนะ ห้องนี้เป็นไงไม่มี แต่บนนั้นมีคนกลับไปซ้ำเครื่อง ใครจะมาปั่นนะ เป็นเฟิงหมิน พับมา ไม่พับก็ล้ม แขวนไปนู่นเลยไกลๆเลย ตำแหน่งคนล่าสุดเห็นอยู่แถวนี้เยอะซะส่วนใหญ่อะ กอดไม่ได้ไม่กอดอะ ตรงนี้ก็ได้เยอะนะ เกี่ยวแล้ว เป็นเดอะไวท์พับมา เอาไง มาตรงนี้พับ เฮ้ยไม่โดดกราบ จะนิ่งดุจดังหินผา ปีด้านล่าง แต่ตรงนี้ไม่มีอะไรนะสิ เดี๋ยวกลับไปดูเครื่องด้านล่าง เครื่องมันใกล้ติดแล้วด้วย เอ้า ในนี้มีคน ดักหน้ามา เห็นอีกรอย เออ พับเลย หลอกพับ ไอ้หลอดพังก่อน <laughs> ตายยาก <laughs> ไป พังไม้ พับไม้เซฟเลย ปล่อยเลยนะ ตรงนี้มีคน ขอก่อนหนึ่งแผล มา มันชิดตัวเลยใช่ไหมล่ะ อยู่เครื่องนู้น โอเค รู้เรื่อง ตรงนี้ตุ้มตามอะไรนะ เดี๋ยวกระทืบเครื่องไว้ก่อน เวลามีคนกลับมาปั่นก็จะแจ้งเตือนให้เรารู้ ไปด้านหลัง จะเอ๋ <laughs> มาตรงนี้มีไม้เซฟอยู่หนึ่งแผ่น พับมา ตามเสียงมา พับมา มีหน้าต่างอ่ะโดดข้ามอะไรก็ได้ เดี๋ยวดักมาตรงนี้ ดักเพื่ออะไรก่อน เอ้ย ไปข้าม อ้าว เขาฉีกแล้ว ออกมานี่ ออกมาก็ไม่มีที่เล่นดิ ด้านล่างกับตรงนู้น ทางลงนี่ตรงนี้ ก่อนหน่อยก็ไม่ได้ อืม ปล่อยมือได้ใช่ไหม เฮ้ยยังไม่ปล่อย ใจจะนิ่งเกินไปแล้ว มองนานแบบนี้ตายากมีไหม ไม่มีหรอก ไปตรงนั้นละ อุ้มเลย ดูแล้วน่าจะดึงกัน เพราะงั้น เป็นคนเจ็บ ก็เจ็บกันหมดนี่ <laughs> ตรงนี้ห้องหน้าต่าง มีไม้เซฟอยู่หนึ่งแผ่น อีกคนหนึ่งลงไปดึง ไม้ตรงนี้ไม่มีแล้วนะ พับอ่ะ ปั๊บปั๊บ แต่ยากสวน เฮ้ย ไม้ตรงนี้ ตัดออกเลย เอาโดนขังนะ อ่ะ อ่ะ เมื่อกี้อะไร อัดมีข้างหลังไหมใช้มา ใช่คนนี้หรือเปล่าที่เราแขวนไปก่อนหน้านี้ เป็นเสียงคนเจ็บ มาทางนี้ ใช่คนหรือเปล่านะ เอ๊ะใช่คนหรือเปล่านะ <laughs> คนอยู่ตรงนู้นฮ่าว มา นิ่งเลย บอกเลยว่าคาเนกิ สายแหกปากน้อยนี่เก่งกว่าที่คิดนะ แถมจุดติแต่ละคนนี่ก็ใช้เล่นนะ perk แต่ละคนนี่ก็เอาเรื่องเลย perk meta ฮันนั้นเนี่ย เป็นเกมที่สนุกมาก